หมู่แอมเฮ็ดหยังครับหมู่แอม
ทำก๋วยเตี๋ยวให้หมูเท่ค่ะ
บาดโธ่ เฮ็ดเองเลยบ่ครับเนี่ย
ใช่ ลวกเอง
สุดยอด สุดยอด
ครัวตาเวทนะคะวันนี้
ครัวตาเวทอีกแล้ว
เส้นเล็กจ้า น้องเอาเส้นหยังเลือกเลยเด้อ
อันนี้ของผู้แอม ของผู้แอม ของหมู่เท่นี่
ของหมูเท่
มา
หน่อยไปบ่
พอดี พอดีครับ ได้อยู่ โอ้ นี่มันหยังนะครับ หมูบ่ครับ
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
ใช่
ได้การครับ ได้การ
ฮ้อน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 พี่น้อง
บ่ฮ้อนดอก บ่ฮ้อนดอก
เสร็จแล้วจ้า ต่อไปจะใส่อะไรก่อน
ส่งให้ก็ได้
กระเทียม
แม่นครับผม
ก็นั่นแหละ ส่งให้ก็ได้ แนวอยู่หั่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง ก็ส่งให้กันซื่อๆ นะ ก๊อกส่ง ก๊อกส่ง
โอ้ ทางนั้นคืออิ่มแล้วทางนั้น
นานมากเลย
ส่งอิ่มเห็นเนาะค่ะ
คือจังสิหิวนะ มาฮอดกินเอา กินเอา
โทรไหม โทรตามไหม โทรตามเลยไหม
เสร็จแล้วจ้า
อันนี้เสร็จแล้วบ่ครับ
เสร็จแล้ว
ปรุงแล้วบ่ ปรุงให้นำแหน่
เอาเลย
ปรุงให้แหน่
ก็จะไปทำถ้วยต่อไป เราไปทำน้ำตกให้เธอ
โอ้ ปรุงให้นำแหน่ ขอร้องละ
ต้องไปจะไปน้ำไป
ขอร้องแล้วครับ ปรุงให้นำแหน่
พรุ่งนี้เนาะ
ปรุงแซ่บเนาะ
ปรุงไงมันจะไม่ใส่น้ำตาลนะ
เออ บ่ใส่ก็ได้ ว่าแต่ปรุงแซ่บๆ เลย
น้องเขาจะไปน้ำแต่เช้าแล้ว
ใส่พริกค่ะ ป๊าด พริกเป็นตาเผ็ดใส่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวหมูเทศแซ่บท้อง
พรุ่งนี้ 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 พรุ่งนี้ครับ
แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า ด้วย
เออ กำลังมา มาเร็วๆ เด้อ ลุงเฟืองบอกพรุ่งนี้จะไปไหม
ซอสพริกนะ ให้ใส่น้ำตาลให้หมูเทศก่อนนิดนึงดีกว่า
พอ พอครับ
อ่ะ ชิมดู
ครับผม
ไปเร็วเดี๋ยว
มากินพร้อมกันนะครับ
ม็อบโรงเรียนครับ
พี่กินแล้วเหรอ
จบจบพวกนี้
ไม่กินเหรอยัน
การในการครับ
อยากก็ได้ค่ะนี่น้องนา
เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างในย้อนเห็นบ่นี่ บริการเสือฮอดที่เอ้ย
เสิร์ฟได้ไหม
แซ่บปะ
ในการ ในการ
ก๋วยเตี๋ยวฝีมือหมู่แอมพูดแล้ว
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ ในการนะครับ ในการครับ
นี่แต่เนื้อได้หมูแอมเลย
นี่ค่ะ เชฟ เชฟ เชฟ
เชฟ เชฟ เชฟ
เชฟ เชฟตาเวทนะคะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมครับหมู่แอม เป็นไงเบิร์ดดีป่ะ
เบิดแล้ว
เราจะไปเดทต่อครับตอนนี้
เราจะไปเตะบอลนะคะ หนูจะไปลงไปเตะเอง
เตะเองได้ป่ะ
ไม่เตะบอลนะ
เตะยัง
เตะหมูเท่
โอ้